เป็ดสามขา เป็ดสามขา สามเห็นไหมครับ
แล้วไข่อ่ะ ไข่ พ่อ ไข่มันหายไปไหน แม่คะไข่มัน
ไม่มีไข่
นี่เหรอคะ อันนั้นน่ะถ้าสงสัย
มันมีสองขานี้มีสามขามันแปลกนะลูกเป็นสัตว์แปลก ทำไมหน้าเศร้าอย่างเงี้ย ทำไมแต่หน้าเศร้าอย่างเงี้ย อืม ครับ มอ มอ วัวแปลก วัวแปลก มอ
Смотрите, что за вас все это.
ลิงกระรอก ลิงกระรอก ลิงที่ตัวเล็กที่สุด หาอะไรนะ หาของกิน ตัวนี้คือนก
จริงมาโมเส
แคท โซเวลี่อันนี้นกแคสเซเวอรี่ นกแคสเซเวอรี่ ตัวใหญ่มาก หัวยาวคอยาวคอสีส้ม มีหงอยด้วยจะงอย ตัวนี้คือนกอีมูนะคะ เขาบอกว่าระวังกัด เขาน่าจะกัดด้วยมีสองตัว ตัวหนึ่งน้องก็กำลังนอนหลับ
ไม่เลยน่ะ
เนี่ยนะลิงมาโมเสสเหรอ
ใช่หางยาว
ใช่ตัวนี้เหรอ
ใช่
อ่ะล่านั้นตัวนั้นคือลิงอะไร
จริงมาโมเสเหมือนกัน
อันนั้นลิงกระรอก เหรออันนี้มาโมเสสเหรอใช่เหรอ สวยงามมาก อุ๊ยน้องตกใจน้องไปแล้ว น้องเดินเข้าแถวกันไปแล้ว น้องตกใจน้องตกใจ ปากยาวมากเลย โอ้ ลอยน้ำมาแล้ว ฉลามยักษ์เลยเหรอ
ใช่แล้วก็มีปลาไหลไฟ แม่ แม่คะขอตังค์แม่ 20หน่อย
ครับครับครับแป๊บนึง
แม่ขอตังค์
แป๊บนึงครับลูก เดี๋ยวแป๊บนึง
ปลาอะไร ปลา
ให้อาหารปลากันนะครับ เร็วให้เลยหย่อนไปเลย อ้าวมันกินไปแล้ว กินไปแล้ว
ฉลามกินเลย
ไม่ เฮ้ยพ่อ มองดูนี่สิพ่อ แม่คะ
ฉลาม
แม่ อะไรที่มันขึ้นมาค่ะแม่ สาหร่ายหรือหินคะแม่ที่มันขึ้น
หินลูกหิน
ปลาตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ฉลามไงลูก
ตัวใหญ่อ่ะโอ้ยเหมือนในท้องทะเลเลยอะ
<laughs> ฉลาม ฉลามขาว
ฉลามปี
ฉลามขาวอุ้ยชนกล้อง ว้าโอ้โหโชว์ ตัวใหญ่มาก